เฮ้ยขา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  เฮ้ย ไอ้กูไม่เดินมาด้วยดิ อย่านะ โอ้ โอ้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 นี่เสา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  เสาเนี่ย มึงก็เอากระเป๋าไปสิวะ ไว้ไม่ทำ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันดำกางเกงกูดำหมดแล้ว ไอ้หมา
แม่งมาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะเว้ย
เดี๋ยว กูจะถึงหน้าหมู่บ้าน กางเกงกูดำไอ้ โอ้ยอย่าไรขนาดนี้
โอ้ยมึงท้องแล้วมั้งอย่างนั้นอะ
เฮ้ย มึงนี่โอ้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  อ่ะอ่ะให้พอเลยอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย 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 อย่าอย่าเลียอย่าเลีย อย่ามาเคลื่อนสิ อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยน้ำน้ำมันกระฉูดไอ้เหี้ย อ่ะให้พอเลยนะหนู เนี่ยยัง
ไอ้เหี้ยกูว่ารถทุกคันแม่งคงมอง
ช่วยกูด้วยเอาว่าเลย
เอ้ย
อ่ะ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  อย่ามาเลีย ไอ้แผ่นตกแล้ว เออเอาแผ่นมาแล้ว
กูว่ากูว่าพามันไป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 ถึงวัดเสมียนไปมึงกระดึบมา
ระบบกายครั้งแรกในชีวิตโดนหมาเย็ดตูดไอ้ไฟ เออ
อย่าเรียกหมายึดตูด
เออเออเออโอเคถูกอย่างกางเกงดำมาก เฮ้ยอย่าเลียหนูเหม็นสาบ เอ๊ะ อาคุยเลย
เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่า มองหน้ากู
ไปยี่มึงแต่มองเต็มรถเลย
เฮ้ยมึงตก
เฮ้ยรถบัสรถบัส ดีไม่มีใคร
เอา เออมันกัดกูทำไมเล่า นี่
เออ
ต้องข้ามก่อน
เอ้ยมันจะตามมาปะวะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ